ขอรายละเอียดขอเมษละเอียดละเอียดหน่อยครับอาจารย์
อ้าวตัดเริ่มเลย
งั้นเราก็ไปเมษเลย
ครับ เอาแล้วครับ
เอาแล้วยังไง
ราศีนี่เป็นราศีที่คนก็ดูเยอะ
อ่า
นะครับ
อันดับสองรองจากราศีกุมนี่แหละ
อ่า
ครับ
ราศีเมษคุณเห็นไหมครับว่า ชีวิตคุณเนี่ย ที่ผ่านมาเจ็ดปีเนี่ย
เป็นยังไง
มันมีมฤตยูตัวนี้ทับอยู่
ครับ
ก็พลิกไปพลิกมา
จะได้ก็ไม่ได้
พลิกซ้ายพลิกขวา
ไอ้คิดว่าจะไม่ได้ก็กลับมาได้อีกอ่า
ครับ ฉะนั้นนี่ก็โดนมฤตยูเนี่ย เล่น
ฮะ
แล้วก็คุณต้องคอยสังเกตด้วยว่าชีวิตเจ็ดปีเนี่ยเป็นชีวิตที่อะไรมีความผาดโผน
อืม
มีความอะไรที่ว่าไม่อยู่นิ่งกับที่
ก็เหมือนกับประเทศเลยอ่า
อ่านะครับเหมือนกับประเทศเลยนะครับอันนี้
ตอนนี้ก็แปลว่าความแน่นอนเริ่มเกิด
อ่าแล้วเกิดเวลาวันที่หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งมิถุนา
มนุษย์นาปุ๊บ มฤตยูเนี่ยไม่ได้ทับคุณแล้ว
ครับ
เวลาไม่ทับคุณคุณก็ไม่ต้องระวังอะไร
ความพลิกผันไม่ต้องคิดแล้วอ่าไม่ไม่มีแล้วมันก็จะตรง
อ่าความพิผันไม่มีอ่า อ่า
เวลาออกแบบกลยุทธ์วางแผนต่างๆมันก็ไม่มีอะไรมาพลิกเกม
ถูกต้องชีวิตก็ไม่มีการพลิก
ครับ ครับ
นะครับ ชีวิตก็จะรู้สึกอะไรไอ้ ลอริเอะเบาโล่งโปร่งสบาย
เราเรีย เราลง
นะฮะลอริเอะ
แม่พูดสกลายเป็นผ้าอนามัยเลย
ไม่รู้ไม่ได้พูดอะไรนะเออนะมีความเบาโล่งโปร่งสบาย
อ่า แล้วดาวเจ้าเรือนมาทับตัวเองอีก
อ่า แล้วก็ มีพระอังคารตัวนี้ซึ่งเป็นอะไร ซึ่งเป็น อ่า อธิบดีหรือว่าธงชัย
เป็นธงชัย
เป็นธงชัย
ครับ
ธงชัยบอกถึงเรื่องอะไรความสำเร็จ
ความสำเร็จ
การชนะเลิศ
ครับ
นะครับ ธงหมายถึงว่าชีวิตเจ้าตาเนี่ยกำลังจะอะไรจะมีความสำเร็จแล้วก็ชนะเลิศ
ครับ
นี่ครับชนะเลิศ
สี่สิบห้าวัน
อ่าสี่สิบห้าวัน
ครับ
มีความมั่นคงเข้มแข็งยั่งยืนคงทนและถาวร
อ่า
นะครับไม่ใช่สี่ห้าวันนี่เป็นการเริ่มต้นเลย
เป็นการเริ่มต้นนะ
อ่าเริ่มต้นเลยสิ
เริ่มต้นสี่สิบห้าวัน
เริ่มต้นชีวิตนี้สิ
ดีเลยนะอ่า
อ่าชีวิตนี้สิเพราะมันอยู่ไม่ได้พักแล้วไง
ครับ ครับไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว
อ่าไม่อยู่แล้ว
เจ็ดปีที่ที่พลิกผัน ก็ถึงเวลาแน่นอนสักที
ก็เกิดความแน่นอนในชีวิตของตนเอง
ครับ
แต่เวลาอังคารเข้าเนี่ยมันออกจะไปทางนักเลงนักเลงนิดนึง
มันจะกลางไหม
นะกลางสิกลางขับซอยเลย
อ๋อ กลางครับซอย
อ่าขับซอยแล้ว
โชคดีอยู่ซอยเล็ก
นะ
ฮะ
ก็เจ้าชะตาแล้วก็จะใจร้อนใจเร็วใจด่วนหานคร
ครับ
เวลาคิดอะไรขึ้นมาก็อยากจะ
ทำเลย
จะ อยากจะอยากจะให้สำเร็จไวๆ
ไม่เขาเขาคิดว่าจะไปนี่ต้องถึงแล้วไงอ๋อมันจะ
อ่าถึงเลย ให้สำเร็จไวๆ
ต้องสำเร็จไวๆ
อืมอะไรอย่างนี้
อาจารย์วันที่สิบห้า
อ่า
สิบห้ามิถุนาเนี่ยพฤหัสเข้ามาทับลัก
อืม ยิ่งพระประทับรักนี่ก็ได้เป็นไอไอเป็นราชาด้วย
อ่าราชาแล้วก็เป็น
นะ แล้วแล้วก็
อธิบดี
อธิบดีด้วยมันก็บอกถึงเลยมีผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ
ระดับอธิบดีเนี่ย
อ่า
มาอะไรมาอุ้มชูมาสนับสนุนมาส่งเสริม
วันที่สิบห้าเป็นต้น
นะ อะไรที่ว่ายาก
ก็ง่าย
ก็ง่ายนะครับก็ง่ายนะครับ
อ่า
อะไรที่ว่า อ่าไม่โดนก็โดนในทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่เราเป็นคู่สมพลด้วย
อืม แล้วเป็นคู่สมพลอีกนะฮะ
ไอ้สมพลห้ากษัตริย์เนี่ยมันคู่สมพลในแง่ของการบริหาร
อ๋อถ้าเป็นผู้บริหารนี่ดีเลยสำหรับสำหรับคนราศีเมษ
นะครับ อ่ะดีเลยนะครับ ครับนี่ในแง่ของการบริหาร
ครับ ฮะ
แล้วก็ในแง่ของอะไรเกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในงานผู้เฒ่าผู้แก่ท้าวเจ้าพระยาเนี่ยเอ็นดูรักใคร่ส่งเสริมสนับสนุน
เพราะมาจากเดือนสุภะ
อ่านะฮะส่งเสริมสนับสนุนเพราะฉะนั้นนี่ก็เริ่มอะไรเขาว่าเริ่มเริ่มเริ่มต้นชีวิตนะครับเริ่มเป็นการเริ่มต้นที่จะอะไรที่ว่าเกิดความมั่นคงเข้มแข็งยั่งยืนคงทนถาวรนี่
อ่านะฮะ ครับ เพราะคราวที่แล้วปีที่แล้วทั้งปีเลย ดาวพฤหัสเนี่ยมาทับลัคนา
อ่า
แต่ก็ทับร่วมกับมฤตยู
อ่าทับราหูด้วย
ทับราหูด้วย
อ่า
จะดี
มันแน่นอนไหมมันไม่แน่นอนเห็นไหมครับมันเกิดความไม่แน่นอน
มันก็ไม่แน่นอน นะครับแต่ช่วงเวลานี้ดาวตัวในเป็นพฤหัสมาทับลัค
อ่า
เดี๋ยวคุณพิจารณาดู
อ่า
มันอาจจะดีกว่าพฤหัสทับทั้งปีก็ได้นะฮะแค่ไม่กี่วันนี้แหละ
อ่า เอออันนี้มาเยอะเลยอะไรอ่ะ
นะครับ เขาพอเขาเลื่อนมันก็เยอะ
อ่ะ
<laughs> จริงๆเขาเขียนมาตลอดเวลาอยู่แล้ว
เออ
นี่เขาบอกสวัสดีครับ คุณสลันพัฒน์นะฮะ สวัสดีอาจารย์ทั้งสองหนูราศีกรกฎอ๋อผ่านไปแล้วยังไม่ผ่านนี่เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วเรากดไปแล้วก็เราถ่ายอันนี้
ยังยัง อ๋อเราไทยมีถุนนะ
เลยราศีเดียว
โอ้เหลือนิดเดียวเอง อ่าตอนนี้ทำได้แค่บริจาคอะไรไม่ได้เลยการเงินไม่ดี
อ๋อ
อ๋อในคนราศีกรกฎนะฮะ เอ๊ะแต่จะดีแล้วนี่ราศีกรกฎเดือนนี้ดีนี่ครับ
อ่า ครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวดี
เดือนเดือนนี้นะครับการงานคนราศีกรกฎจะดีเยี่ยมเลยนะครับเริ่มแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไป
อ่า
แล้วก็ลัคนาพิจิก โอ้ถ้าลัคนาพิจิกเดือนนี้ต้องดีแล้วแล้วเดือนหน้าดียิ่งขึ้นอีก
อืม ครับ
นะครับเอากลับมาราศีเมษต่อครับอาจารย์
อ่า ทีเนี้ย ตัวเองดีอะไรดีถูกไหม
ฮะ
แต่ว่าไม่ดีอยู่สองเรื่อง
การเงิน
การเงินกับคู่ครอง
การเงินกับคู่ครอง
การเงินคู่ครองเนี่ยมัน drop ลงไป
ครับ
ไร้อารมณ์
ไร้อารมณ์เลยเหรอ
ไร้ใจ
เออไร้ใจ
นะเป็นคนไร้อารมณ์ไร้ใจเรื่องคู่ครองกับการเงินเพราะฉะนั้นนี่จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวเงินเนี่ยมันถึงเห็นไหมมันคู่โชคคู่สงเคราะห์มันมีการส่ง
ฮะ เงินมันมาจอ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 ไม่เข้าสักทีอ่า
อ่าจอ อ่านะฮะ ทำท่าจะได้แต่ไม่ได้
อ่า
เพราะว่ามันเกิดการดับด้วย
ครับ
แล้วก็มันเหมือนกัน ก็ การเงินกับคู่ครองเนี่ยมันไร้อารมณ์ไร้ใจ
ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องไปดูหนังจีนอย่างนี้
เรื่องอะไร
อ่า จำไม่ได้แล้วนะฮะหนังจีนเรื่องอะไรเรื่อง
ไม่ใช่โปรเยโปรเยนะเก่ามากนะ
ไม่ใช่เรื่องอะไรนะไอ้ช่องสามอะนะ
ช่องสามด้วยนะ
เออ
เดี๋ยวนี้คุณยังดูโทรทัศน์เป็นช่องๆอยู่เหรอ นะผมไม่รู้ว่าช่องสามตอนนี้เป็นยังไงแล้วนะ
อ่าอ่านะนี่
ฮะ
นะฮะอันนี้ก็ ก็ก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเงินกับเรื่องอะไรกับเรื่อง
ครับแต่การเงินแต่การเงินวันที่ยี่วันที่สิบสองเนี่ย
กับความรัก
ดาวการเงินย้ายมาเป็นสามแก่ลัคนานะอาจารย์
อย่างนี้เขาเรียกปฐมเกณฑ์
ได้ปฐมเกณฑ์
อ่า
อ่า
แล้วก็ แต่ยังไม่พ้น
ยังดับอยู่
ต้องให้ยี่สิบสามไปแล้ว
ยี่สิบสาม
ก็ก็ก็จะจะจะเริ่มดีขึ้นเรื่องการเงินนะครับอันนี้นะฮะก็ไอเป็นจุลจักรด้วยเงินที่ได้เงินน้อย
ครับ อ๋อไม่ได้เงินเงินไม่ได้เยอะ
ไม่ใช่เงินมากนะครับอันนี้ แต่ว่าเวลาวันที่สิบสี่
ครับ
เรื่องการเงินการพูดคุยติดต่อวิ่งเต้นเรื่องการเงินดีดี
ฮะ
ได้ได้อยู่ นะครับได้อยู่นะครับ
แปลว่าเริ่มเริ่มพอพอสี่หนึ่งสี่หกย้ายมารวมกันอยู่ อยู่ที่ช่องราศีมิถุนนี่ก็เริ่มดีขึ้น
ทีเนี้ย คุณได้เงินมายังไงก็ตามเนี่ยมันจะดับเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
ได้มาของตกหล่นสูญหายได้
อ๋อ
โดยเฉพาะวันที่หก
ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
วันที่หก
ฮะระวังเงินหาย
วันที่หกระวังเงินตกหล่นสูญหายหรือของก็ได้
ครับ
นะฮะอันนี้ตกหล่นตกหล่นสูญหายได้
ครับ
เรื่องการเงินกับคู่ครองคนรักเนี่ย
ค่ะ
นะ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการงาน
เป็นยังไงครับ
ดาวการงานเนี่ยมันเป็นมหาจักร
เหนื่อยแน่แน่
เรื่องการงานนี่เหนื่อย
ครับ
นะครับ ทีนี้เวลาการงานเหนื่อยเนี่ย
เหนื่อยแล้วสำเร็จไหมอ่ะ
เหนื่อยสำเร็จสำเร็จสิ
เอาเหนื่อยแต่สำเร็จนะอ่า
สำเร็จเหนื่อยสำเร็จแล้วเป็นมหาจักรเหนื่อยแล้วสำเร็จ
ครับ
นะครับ แล้วก็ต้องโน่นนี่นั่นมากมายอะไรต่างๆตรงนี้ในเรื่องเรื่องการงาน
ครับ ครับ
แล้วเรื่องการงานเนี่ยผมว่าหลังจากที่ดาวดาวการงานเนี่ยมันเดินถอยหลัง
อืม
เคยเป็นงานเนี่ยมันอยู่ในเรือนโลกาเนี่ย
ครับ
มันต้องเอางานอะไรงานที่มีปัญหา
งานที่เสียหายแล้วงานที่คนอื่นทำแล้วพัง
เอองาน เออ
งานที่คนอื่นทำไม่ได้
มีปัญหา
มีปัญหาถูกฟ้องร้องร้องเรียนไปเก็บขึ้นมา
นี่แหละงานที่ดีต้องเป็นงานแบบนี้
งานที่ดี ครับ
เขาเรียกว่างานที่ไปอุดรอยรั่ว นะครับ
อ๋อซ่อมหลังคาดีไหมช่วงนี้หน้าฝน
อ่าได้ดีอย่างนี้ดีเออนี่
อ่าเปิดรับซ่อมหลังคาเลยนะคนราศีเมษ
เออนี่ เออ
นะรับรองได้งานเข้าทุกวันเออ
คืองานที่มีปัญหา
งานปัญหาคนอื่นคืองานของเรา
ถูกต้องนะครับปัญหาคนอื่นคืองานของเราและถูกต้องเลย
อ่า ครับ
ต้องประเด็นเลย
ฮะ
นะเรื่องงานต้องเป็นแบบนั้น
ครับ
นะครับอันนี้
แล้วตอนนี้พอการงานมันหม่นล่ะอาจารย์
อ่าการเงินก็ยังไม่แน่นอนไง
อ่า
อ่างานก็ไม่แน่นอน
งานไม่แน่นอน
ชั่งใจอยู่ จะเอาไงดีเออเอาไม่เอาเออเอาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคือช่าง
เอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาดีวะ ถ้าเอาแล้วดีไหมอะ
เออดีสิ
แต่กลายเป็นว่าเอาแล้วดีนะเพราะ
อ่าเอาแล้วดีสิมหาจักรดีสิ
อ่า
เออเรียนเหนื่อยแล้วสำเร็จไง
เหน็ดเหนื่อยแล้วสำเร็จ
อ๋อ เรียนเหนื่อยแล้วสำเร็จนี่เรื่องงาน
แล้วพอวันที่สามสิบมิถุนายน
นะครับ อ่าสามสิบมิถุนา
การงานพัก
การงานตัวเนี้ยพักก็ต้องไปเอางานเก่าๆเอาไปเอางานเก่ามานะครับ
ไปเก็บงานเก่ามาทำ อ่า งานที่ทำไปเมื่อเดือนที่แล้วไม่สำเร็จเอากลับมาทำใหม่
อ่า อ่าแต่โดยเฉพาะงานอะไรที่ดี
งานด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่า
เนี่ยให้พระนั้นนี่ให้คิดเรื่องงานตัวนี้ไว้
ครับ
ไปต่างประเทศเลยยิ่งดีใหญ่
งั้นก็เอาไปเมืองจีน
ไปเมืองจีนนะครับ
งั้นเราเดี๋ยวเราเตรียมซื้อตั๋วเครื่องบินเอามาปานจองตั๋ว
อ่า
อ่า
นะฮะเรื่องอันนี้อันนี้งานเนี่ย
ครับ
งานไกลๆงานอนุรักษ์นิยม
ฮะ
งานสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อันนี้เป็นงานที่ดี นะเพราะนั้นแต่ว่าไม่น่ากังวลอะไรนี่ใช่ไหม
ไม่มีอะไรเรื่องกังวล
เพราะว่าไม่ได้อยู่ไม่ทับรักแล้วนี่
โอ้โหพึ่งโล่งพึ่งโล่งนะ
แล้ว อ่า อังคารเป็นเกษตรเนี่ยแล้วอยู่ที่บ้านขายบ้านตนเอง
อย่ากลางอย่างเดียว
เออนะครับ
<laughs> อย่ากลางอย่างเดียว
เดินขับซอย นะครับ
ขอเดินซอยเล็กๆหน่อยเพราะถ้ากลางมากอาจจะเสียหายได้
อ่านะฮะ ไม่เสียหายหรอก
ก็ไม่เสียหายอีก
ไม่เสียหายไปก็จะเสียหายได้ไง
อันนี้กลางเต็มที่
ก็ตัวเองเนี่ย
อ่า
เป็นธงชัยหรือเป็นอะไรที่บดี
เป็นธงชัย
เป็นธงชัย
และอธิบดีมาสวมหัวไว้อยู่บนอีกที
อ่าเพราะนั้นเนี่ยกางได้เต็มที่
อ่า
นะครับกางได้เต็มที่ไม่มีปัญหาอะไร
ลุยทั้งซอย
ใครก็ทำอะไรไม่ได้
อ่า
นะใครก็ทำอะไรไม่ได้
โอ้พูดอย่างนี้คนราศีเมษเหลิงนะฮะ
อ่า นะฮะ
นะครับอ้าวก็
หมด
พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ นะครับเป็นพระแก้ว พระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้วห้านิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้วห้านิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับสิบสองนิ้ว นะครับเป็นเนื้อ เนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ อ่าเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน นะครับนี่ก็สิบสองนิ้วก็ทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ หลังจากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง สิบสองนิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็นเก้านิ้ว นะครับแล้วก็จะมีห้านิ้ว นะฮะองค์นี้องค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับ สามสามเหลี่ยมสองหน้านะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะ ก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทอง ทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ